หญิงใดในลา จะสวยกว่าแม่กุหลาบไม่มี เออ ทั่วทั้งปัตตภีไม่มีใครงามเกิน
เหมือนนางฟ้าจำแรงแปลงกายมาทั้งสุดสวยโสภากุลาเอ๋ยข้างนอกดำแต่ข้างในใสปิ้งเลยกุลาเอ๋ยนี่แหละนางเอกตัวจริง สวยสดงดงามสวยสะดุดตาหนึ่งในพื้นพระสุธาเป็นยอดหญิงเสียงเล่าลือว่าใจร้ายเรื่องไม่จริงทำลงไปทุกสิ่งก็เพราะรักเอ่ย เด็ดพี่เพคะเด็ดพี่เพคะต้องรักกุลาหมดใจ รักใครไม่ได้กุลาไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม สวยอย่างเงี้ยยังคิดนอกใจทำไมใจร้ายทำได้ลงคอ
ก็ไม่ได้รักไม่เคยมีใจ
พูดเงี้ยไม่ได้บุญคุณคำขอเปิดใจให้น้องนิดหนึ่งนะ
อย่ามาทำเป็นซึ้งแม่ข้าวเหนียวหนึ่งที่รักไม่ลง
บอกมาจะรักไม่รักไม่รักจะแช่งชักให้ตายจะเสกมนต์เป่าลมฝากไปให้เป็นบ้าใบถ้าไม่รักกุลา ดังถูกฟ้ากลั่นแกล้งต้องมายื้อแย่งแข่งขันชิงดี รักแท้ที่มอบให้นี้คุณค่าไม่มีจึงถูกเขาดูแคลน
โอ้ย นี่ท่านแน่ใจนะท่านไม้เท้าวิเศษว่าถ้าข้าไปทางเนี้ยข้าจะพบหมอเทวดาจริงๆอ่ะ
วะถ้าไม่เชื่อแล้วจะถามข้าทำไมวะ
โอ้ ถ้านอกจากท่านแล้วมันไม่มีใครให้ข้าถามนี่นะ
ไอ้กระทิงก็หม่อมสักทีไหม ไม่ต้องพูดมากเดินไปเลย
โอ้
ไอ้ ยังโยกยังโยกอีกทางนี้ เร็ว
เหตุใดท่านจึงมั่นใจว่าพระธิดาสโนน้อยจะมาทางนี้
ข้าไม่ได้มั่นใจ ข้าเพียงแค่ทำตามคำสั่งเท่านั้น
ครั้งนี้นายท่านมาจัดการเองเลยหรือขอรับ
เรื่องจัดการพระธิดาสโนน้อย ข้าจะปล่อยให้พวกเจ้าจัดการ เพราะข้ามีเรื่องสำคัญที่จะต้องไปทำที่นครคงคา หมื่นหาน ไปกับข้า
ขอรับ
หวังว่าครั้งนี้ พวกเจ้าจะไม่ทำพลาดอีก
ขอรับ
ไปเร็ว เฮ้ย
พระนางสุชาวดีเพคะ ตั้งแต่วิจิตรจินดาเล่นงานข้าครานั้น ร่างกายของข้าก็ย่ำแย่ ไร้ภาระกำลัง และอาคมของข้า <coughs> ก็ถดถอย <coughs> แม้จะกลับคืนความสาว ก็เป็นไปได้ยากลำบาก วิจิตรจินดา ความแค้นนี้ ข้าจะต้องสะสาง รอให้ข้าฟื้นพลังกลับมาก่อนเถอะ แล้วที่ข้าให้พวกเจ้าไปตามนายท่านกระสุนมาช่วยข้า เหตุใดท่านกระสุนจึงไม่มากับพวกเจ้า
ท่านกาลสูรไม่ได้อยู่ในถ้ำเพคะพระนาง
นี่ท่านกระสุนฟื้นพลังแล้วเหรอ
ใช่เพคะ
แล้วเราทั้งสองมีข่าวดีมาแจ้งพระนางด้วยเพคะ
วิจิตรจินดาศัตรูของพระนางคือศัตรูของท่านกาลสูรด้วยเพคะ
เช่นนั้น วิจิตรจินดาผู้นี้ ก็คือสุริยบุตรที่มาจุติบนโลกมนุษย์สินะ
เพคะ เวลานี้วิจิตรจินดาได้ตายเพราะพิษร้ายของท่านกาลสูรแล้วเพคะ
มีผู้บุกรุกไหมคะ
เพราะว่าข้าไม่มีพลัง จึงไม่อาจมองเห็นสิ่งใดในกระจกวิเศษของข้าได้ พวกเจ้าออกไปดูสิ
เพคะพระนาง
เพคะ
ท่านชยะ
ท่านชยะ
ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์บาดเจ็บเหรอ
ถึงข้าจะบาดเจ็บ แต่ข้าก็ยังสามารถช่วยพระสนมมณีการช่วงชิงตำแหน่งพระมเหสีได้
เรื่องนั้นข้ารู้ดีขอรับท่านอาจารย์ แผนการที่อาจารย์คอยช่วยเหลือมา ก็สำเร็จด้วยดี และเวลานี้ พระธิดาสโนน้อยถูกขับไล่ออกจากนครลมพิสัยแล้ว ในเมื่อไม่มีบุญญาธิการของพระธิดา ที่คอยค้ำดวงพระชะตาขององค์เหนือหัวหัสวิชัย องค์เหนือหัวก็ต้องตกอยู่ในมนต์เสน่หยาแฝดของพระสนมอีกครา
น้องสาวเจ้าสมปรารถนาแล้ว ตัวเจ้าล่ะ ชยะ
คือ
ความปรารถนาของเจ้า คือการเป็นพระราชาไม่ใช่เหรอ
ใช่ขอรับ แต่พระสนมคงไม่ยอม นางปรารถนาตำแหน่งพระมเหสีเคียงข้างกับองค์เหนือหัวหัสวิชัย พระสนมคงไม่ยอมให้ข้าประหัตประหารกับองค์เหนือหัวหรอกขอรับ และความปรารถนาของข้า ก็ไม่วันเป็นจริง
ไม่นึกเลย ว่าศิษย์เอกของข้าจะโง่เขลานะ บนโลกนี้ มีอาณาจักรต่างๆเป็นร้อยเป็นพันอาณาจักร ใช่จะมีเพียงโรงพิสัยเสียเมื่อไรเรา
ข้ารู้ แต่เอามาตัวเล็กอย่างข้าจะไปช่วงชิงบัลลังก์ของพระราชาคนไหนล่ะขอรับ
ทำไมจะไม่ได้ ขอเพียงเจ้าทำตามคำของข้า แล้วเจ้า จะได้เป็นพระราชาอย่างแน่นอน
ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์จะช่วยให้ข้าเป็นกษัตริย์อาณาจักรไหนดีขอรับ
นครแก้วนพรัตน์
นครแก้วนพรัตน์
วิจิตรจินดา ถึงเจ้าจะตายไปแล้ว แต่ข้าก็ยังไม่หายแค้นง่ายๆหรอก เจ้าทำให้วังบาดาลของข้าต้องล่มสลาย นครแก้วนพรัตน์ของเจ้าก็ต้องล่มสลายเช่นกัน
เป็นเพราะอาจารย์ของข้าแท้ๆ ที่ทำให้ข้าเริ่มมีความหวังขึ้นมาอีกครั้ง
แต่แผนการของท่านแม่หมอมันออกจะยากไปสักหน่อยนะขอรับ
เฮ้ย มันไม่มีอะไรยากเกินไปสำหรับอาจารย์ของข้าหรอกหมื่นหาน เราต้องเร่งกลับไปนครโลมิสัยกันเถอะ
แล้วเรื่องพระธิดาสโนน้อย
ปล่อยให้เจ้าพวกนั้นจัดการกันไป ข้าอยากจะรีบกลับไปบอกข่าวดีกับพระสนมเต็มที่แล้ว <laughs> ไป
นี่ท่านพิราบ
มีอะไรเหรอ
ท่านและทหารเพิ่งเดินทางมาถึงข้าว่าไปพักที่เรือนของข้าก่อนแล้ววันพรุ่งค่อยออกเรือไปปราบโจรสลัดดีไหมท่าน
เราไม่อยากเสียเวลา ท่านฮิรันเร่งนำเรือใหญ่มาให้เราเถอะเราต้องการปราบพวกโจรสลัดโดยเร็ว เพราะองค์รัชทายาทรอฟังข่าวจากเราอยู่
แต่ว่า
ไม่แต่แล้วท่านฮิรันรีบทำตามที่พวกเราบอกเถอะ ไปเอาเรือมา
ก็ได้ ไอ้โสมไม่ชดไปเอาเรือใหญ่ของพ่อข้ามาเร็ว
ขอรับนายท่าน
นี่ท่านฮิรันกลับมาแล้วเลยนี่ ข้ารู้แล้วว่าจะเอาปลาไปขายให้ใคร
เร็ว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 
โอ้ยเร่งมือเข้าเลย
วางลงวางลง
ทำอะไรชักช้าไม่ได้ตั้งใจเลย
ดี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 ช่วยกันช่วยกัน
ใครสั่งใครสอนให้พวกเองเก็บมาเกลี้ยงต้นแบบนี้ฮะ
ก็ท่านเศรษฐีเป็นคนสั่งนะเจ้าคะ
เป็นไรไปแล้วเดี๋ยวมันก็ออกดอกออกผลมาใหม่
เป็นสิเจ้าคะเพราะผลไม้พวกนี้ท่านพี่จะเอาไปแจกให้กับเสนาอำมาตย์ที่นครแก้วนพรัตน์ เบี้ยอัดสักแดงก็ไม่ได้ตอบแทนกลับมา ฉะนั้นสมควรเอาไปแต่น้อยเจ้าค่ะ พอที่เหลือข้าจะเอาไปขายสมบัติของข้าจะได้เพิกพูนขึ้นมาเยอะๆ
ท่านเศรษฐี ข้ามีปลามาขาย
แล้วนี่เองจะเอาปลามาขายทำไมที่บ้านหลังนี้ คนงานของข้าเยอะแยะ ถ้าข้าอยากกินปลาข้าก็ให้คนงานของข้าออกไปหาก็ได้ ไม่เห็นต้องซื้อต้องหาให้มันสิ้นเปลืองเลย
แต่วันนี้คนงานคงหายท่านไม่ทันหรอกจ้า เพราะข้าน่ะเห็นในท่านนิรันดร์น่ะพาทหารมาเตรียมชายหาดเลย คืนนี้นะท่านเศรษฐีคงต้องใช้ปลาพวกนี้ เลี้ยงอาหารทหารทั้งกองทัพเลยจ้า
เองว่ายังไงนะ ท่านพี่ลูกฮิรันกลับมาแล้วแต่ไม่ยอมกลับบ้านไปอยู่ทำไมที่ชายหาดกับพวกทหาร
ฮิรันน่ะ ตามพวกทหารไปปราบโจรสลัดแน่นอนแม่ช้อย ลูกข้าใจถึงจริงๆ
ไม่ยอมยังไงข้าก็ไม่ยอมข้าไม่ยอมให้ลูกของข้าตกอยู่ในอันตรายแบบนั้นหรอกไม่ยอมไม่ยอม
ใจเย็นแม่ช้อย
ฮิราน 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 ฮิรานลูกอย่าไปนะฮิรานลูกรักของแม่ ฮิราน ฮิราน ไอ้ชอนไอ้ชอนดูแลลูกข้าด้วย ฮิราน
ยายแก่ผู้นั้นต้องการอะไรเหรอหมู่ชัย เจ้าได้ยินไหม
ไม่ได้ยินเลยพระเจ้าค่ะ แต่คาดคะเนเอาแล้วนางน่าจะกำลังตื่นเต้นนะพระเจ้าค่ะที่เห็นกองทหารนะไปปราบโจรสลัด
อย่างนั้นสินะ
ใช่พระเจ้าค่ะ
ท่านแม่นะท่านแม่ทำข้าขายขี้หน้าชะมัดโอ้ย เฮ้ยไอ้สองคนนี้รีบไปเดินเรือเลย
ฮิรานลูกรักของแม่
โถ่ นี่ข้าต้องทนลำบากลำบนพระนางองค์หญิงไปอีกนานแค่ไหนเนี่ย ทั้งที่ข้าต้องออกตามหาพ่อเทพบุตรรูปงามของข้า ดัน มาติดแงกอยู่กับนางองค์หญิงนี่เฮ้ย ข้าจะเอาแหวนกับยาวิเศษออกมาจากเรือนทองได้ยังไงเนี่ยคิดสิคิดโอ๊ยคิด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  โอ๊ย คิดจนหัวจะแตกก็ยังคิดไม่ออก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนอนก่อนก็ได้วะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย โอ๊ยองค์หญิงแกจะทำอะไรข้าโอ๊ย โอ๊ย
เราเพียงบังแดดให้กุลาไม่ได้คิดจะทำอะไรไม่ดีเลยจ้ะ
โอ๊ย ถ้าองค์หญิงเอาเรือนทองออกมาตั้งแต่แรกข้าก็ไม่ต้องนอนกลางป่าให้ยุงกัดแบบนี้หรอกโอ๊ย แค่เรือนทองทำเป็นห่วงได้
เราไม่ได้ห่วงนะกุลา เรากลัวว่าท่านตาท่านยายจะไม่ยอมให้กุลาขึ้นเรือนเราก็เลย
ไม่ต้องแก้ตัวหรอกท่าน
กุลา กุลาเราด้วยกุลา กุลา
โอ๊ย โอ๊ยข้าหิวจนตาลายไปหมดแล้วองค์หญิง
แถวนี้ไม่มีผลไม้เลย กุลาแข็งใจเดินต่ออีกสักนิดเถอะนะ
โอ๊ย ขาข้าแข็งไปหมดไม่มีเรี่ยวแรงที่จะเดินต่อแล้วโอ๊ยใจแข็งจงแข็งใจอะไรล่ะ
แล้วกุลาจะให้เราทำยังไง
ข้าจะนั่งรอตรงนี้องค์หญิงไปหาอาหารมาให้ข้า
ได้สิ งั้นกุลารอเราอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะรีบไปรีบมา
เดี๋ยวก่อน ข้ากินผลไม้มาหลายวันแล้ววันนี้ข้าอยากกินเนื้อสัตว์บ้าง อะ แล้วไปหาเนื้อสัตว์มาให้ข้ากินด้วย เอ้า ไปสิ เอ้ายืนเคออะไรอยู่นั่นก็รีบไปสิ โอ๊ย ไป
จ้ะกุลา
เอาทางนู้นมันมีอาหารที่ไหนล่ะโอ๊ยไปทางนี้ เฮ้ย ก็รีบไปสิ หิวจะตายอยู่แล้วเฮ้ย เวรกรรมของนางกุลา
เจ้ากระต่ายรีบหนีไปสิ เราไม่อยากทำร้ายเจ้าไปซะ ไป เราทำไม่ได้จริงๆกุลา เราทำร้ายสัตว์ผู้น่าสงสารพวกนี้ไม่ได้จริงๆเราทำไม่ได้ ไปซะ ไปสิ